ผมเองเห็นด้วยนะครับที่ได้มีการเพิ่มกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาที่ถูกยัดข้อหาทั้งหลายที่เราเรียกว่าแพะให้เขาได้มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยตอบแทนกรณีที่ตำรวจและอัยการสั่งไม่ฟ้อง ผมเองก็เป็นกรณีตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นแพะผมเป็นวิศวกรเป็นนักธุรกิจประกอบอาชีพสุจริตด้วยความมุ่งมั่นที่จะก่อร่างสร้างตัววันหนึ่งมาเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภานะครับเพียงขอให้ยุบสภา แต่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายแต่โชคดีนะครับที่พวกผมและคณะ ทางศาลยุติธรรมให้ความเป็นธรรมจึงหลุดรอดคดีมาได้ด้วยการยกฟ้องและเรียนท่านดีครับช่วยไปฟื้นเรื่องนี้หน่อยนะครับว่า สถานภาพเป็นอย่างไรและจะชดเชยเขาให้ได้อย่างไรนะครับ